สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระบบย่อยอาหารคือระบบที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารให้ละเอียดจนร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ซึ่งอวัยวะต่างๆมีการทำงานร่วมกันเป็นระบบดังนี้นะคะ มาดูกันให้พวกเราดูใบงานไปตาม ใบความรู้ตามครูได้เลยนะคะลูก ระบบย่อยอาหารอันดับแรกก็จะเป็นปากและอวัยวะภายในช่องปากใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยการย่อยอาหารต้องผ่านอะไรของเรา ผ่านปากใช่ไหมลูกแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวกลืนลงคอก็คือเมื่ออาหารผ่านเข้าสู่ปากฟันจะมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงจากนั้นลิ้นจะทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันรวมกับน้ำลายเพื่อทำให้อาหารเกิดการอ่อนตัวและไม่ติดกันมาก เกินไปฟันจะมี2ชุดนะคะคือฟันน้ำนมจะเริ่มมีในเด็กอายุประมาณ6เดือนและจะครบ20ซี่เมื่ออายุประมาณ3ปีนะคะส่วนฟันแท้จะมีอายุเริ่มประมาณ6ปีและจะครบ32ซี่เมื่ออายุประมาณ20ปีนะคะ ต่อมาพอเรากลืนลงมาเสร็จปุ๊บมันก็ต้องผ่านอะไรผ่านหลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นอวัยวะที่อยู่ต่อจากช่องปากไปเชื่อมต่อกับกระเพาะอาหารเมื่ออาหารเคลื่อนตัวเข้าสู่หลอดอาหาร ผนังหลอดอาหารจะบีบตัวเพื่อให้อาหารลงไปสู่กระเพาะอาหารบริเวณนี้จะไม่เกิดการย่อยแต่ในการบีบตัวของหลอดอาหารนั้นอาจจะส่งผลต่อขนาดของอาหารให้มีขนาดเล็กลง เล็กลงเล็กน้อยนะคะ ต่อมาพอผ่านหลอดอาหารแล้วก็จะมาเจอกระเพาะอาหารใช่ไหมคะเมื่ออาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารผนังของกระเพาะอาหารจะขยับน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารพร้อมทั้งบีบรัดอาหารให้เกิดการคลุกเคล้ากับน้ำย่อยส่วนใหญ่บริเวณกระเพาะอาหารจะย่อยอาหารประเภทโปรตีนอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะในสภาวะที่เป็นกรดเอนไซม์หรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารจะมีกรดไฮโดรคลอริกและเพปซิน ซึ่ง ย่อยอาหารประเภทโปรตีนจะได้เพปไทด์ส่วนโปรตีนที่ได้จากน้ำนมจะถูกเอนไซม์เรนนินดังนั้นการย่อยที่กระเพาะอาหารจะมีการย่อยเฉพาะโปรตีนเท่านั้นนะคะ มาดูต่อมาพอกระเพาะอาหารเสร็จปุ๊บกระเพาะอาหารส่งมาที่ไหนมาลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะที่ต่อจากกระเพาะอาหารเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารมากที่สุดมีความยาวประมาณ 6-8 เมตรโอ้โหยาวนะคะลูกยาวอยู่ในไส้อยู่ในท้องเรานี่แหละลำไส้เล็ก แบ่งออกเป็น3ส่วนคือ 1. ดูโอดีนัม ดูโอดีนัมนี้เป็นส่วนต้น เป็นส่วนต้นของลำไส้เล็กต่อจากกระเพาะอาหารลำไส้ส่วนนี้จะสั้นกว่าส่วนอื่น ส่วนที่2ก็จะเป็นเจจูนัม เจจูนัมนี้ อยู่ถัดไปจากดูโอดีนัม ยาวประมาณ 8-9 ฟุต ในคนที่ตายแล้วจะพบว่าส่วนนี้จะว่างเสมอนะคะ อีเลียมต่อไปก็จะเป็นส่วนอีเลียม ส่วนสุดท้ายของลำไส้เล็กตอนปลายจะติดกันเป็นมุมฉากกับลำไส้ใหญ่บริเวณไส้ติ่งเป็นส่วนที่ยาวมากที่สุดเดี๋ยวครูจะมีรูปให้ดูทีหลังนะคะ มีการดูดซึมอาหารมากที่สุดและมีการย่อยอาหาร มากที่สุดนะคะ ต่อไป พอถึงลำไส้เล็กแล้วก็จะมาลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็มีหน้าที่อะไรอาหารที่ผ่านเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ส่วนมากจะอยู่ในรูปกากอาหาร ซึ่งในลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยแล้วนะคะ จะเป็น จะมีแต่จะมีการดูดซึมน้ำวิตามินเกลือแร่และกลูโคส หลังจากนั้นกากอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วจะเคลื่อนที่เข้าสู่ไส้ตรง ไส้ตรงก็คือ ทวาร ตูดเรานั่นเอง <laughs> นะคะและถูกขับออกทางทวารหนัก กากอาหารถ้าเกิดอาการลักษณะร่างกายขับถ่ายไม่สะดวกหรือไม่ตรงเวลาจะทำให้ร่างกายดูดน้ำในปริมาณที่มากในบริเวณลำไส้ใหญ่จะส่งผลทำให้กากอาหารเกิดการแข็งตัวจะเกิดอาการท้องผูกและจะส่งผลทำให้เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักหรือที่เราเรียกว่า ก็ลมมันเย็น ที่เราเรียกว่าริดสีดวงริดสีนั่นเอง คราวนี้มาดูรูปกัน มาดูรูปอันดับแรกเห็นไหมคะปาก ต่อมน้ำลายอันนี้ก็เป็นหลอดอาหาร ใช่ไหมลูกหลอดอาหารเนี่ย มาเจออะไรมาเจออะไรมาเจอกระเพาะอาหารเห็นไหมคะนี่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีอะไรบ้างที่อยู่ใกล้กันมีตับอ่อน อันนี้ก็เป็นตับใหญ่เห็นไหมลูกตับเราใหญ่ไหมถุงน้ำดีเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเห็นไหม พอมากระเพาะอาหารเสร็จเห็นไหมลูกเห็นไหมอันนี้เป็นสีส้มๆนี่เป็นลำไส้เล็กจะมาหาลำไส้เล็กก่อนเห็นไหมคะ มาหาลำไส้เล็กแล้วก็ไปที่ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ ที่ครูบอกว่าตรงไหนตรงที่มันเป็นไส้ติ่งนะใช่ไหมคะที่เป็นมุมฉากนี่ไงคะตรงนี้ จะเป็นไส้ติ่งของเรา นะคะ จะอยู่ด้านขวา ด้านขวา ด้านขวาล่างมือของเราตรงท้องน้อย ด้านขวามือนะคะ อันนี้คือไส้ติ่งเรา พอมาปุ๊บมันก็จะดูดปั๊บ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 มานี่อ้อมมานี่ อ้อมมา ก็มาตรงที่ไส้ตรง แล้วก็ลงไปที่ทวาร อันนี้คือดูออกนะลูกเนาะ นี่ค่ะ ส่วน ต่อไปนะคะเรามาดูที่ ใบงาน กัน <coughs> ให้นักเรียนวาดภาพและบอกหน้าที่ของอวัยวะ ต่อไปนี้ให้ถูกต้องสมบูรณ์ สามารถดูได้ที่ไหน ปากมีใครวาดปากไม่เป็นบ้าง ดูได้ที่ไหนสามารถ ย้อนดูในคลิปได้นะคะลูกส่วนหน้าที่ของมันเราก็กลับมาดูนี่เลย ข้างบน ของใบความรู้ นะคะ สามารถดูได้ทำหน้าที่อะไร ให้เขียนมาโดยพอสังเขปนะคะโดยย่อว่าใช้ทำอะไร นะคะไม่ต้องลอกมาหมดนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นให้มาเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ